แต่เก่าผมสิบอกว่ามื้อนี้อีหนูน้อยอยากกินนั่นอยากกินนี่ แต่มื้อนี้มันบ่แม่นครับ เป็นผมเองนี่แหละครับอยากกินหมูเกาหลีครับพี่น้อง แต่อีหนูน้อยบ่พาไปกิน ผมก็เลยเฮ็ดมันซะเองเลยครับ แถมเฮ็ดน้ำจิ้มเองพร้อมพู้นล่ะครับ สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สิบ่ให้พวกผมอ้วนได้จั่งใดครับ เบิ่งแต่เนี่ยพวกผมสิเฮ็ดกินแหนะครับ ก่อนหน้านี้เพิ่งกินหมูกระทะมายกๆเลย มื้อนี้มันสิบ่แม่นหมูกระทะครับ มันสิเป็นหมูเกาหลีครับ มาถามเบิ่งได้เลยครับว่ามื้อนี้ผมสิไปซื้ออิหยังแหน่ แล้วมันสิเป็นเกาลงเกาหลีคือหยังผมว่าบ่ สิ่งแรกที่คนเกาหลีขาดบ่ได้เลยก็คือนี่เลยครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่าเครื่องเคียงคนเกาหลีครับ สิเป็นแบบว่าพวกของดองพวกกิมจิไปจั่งซั้นแหมครับ แล้วอันต่อมาก็คืออันนี้ครับบักซอสเกาหลีครับ มันเอิ้นโคชูจังครับ คันเห็นปิ้งย่างบัดใดนี่ผมเห็นคนเกาหลีใส่อันนี้ตลอด อีหนูน้อยว่ามื้อนี้คันสิเป็นเกาหลีแล้วเราต้องเอาเมนูเกาหลีให้มันเบิดเลยว่าคั่นก็เลยจัดบักบกกีบกเกลือมาพร้อมครับ แล้วก็คนเกาหลีนี่สิมากินกับใบอันนั้นไหมครับใบที่เป็นคือยังใบม่อนไหมครับอีหนูน้อยว่า แต่จริงๆแล้วมันเป็นใบงาครับพวกผมบ่มีครับแล้วก็บ่รู้ว่าสิไปหาอยู่ไสพร้อมครับ เปิดตู้เย็นออกมาเห็นแต่ผักสลัดสิใกล้เน่าแล้วก็เลยเอาอันนั้นเลยครับ แล้วจากนั้นผมก็สิมาหมักหมูสามชั้นโดยการใส่ซอสบักโคชูจังนี่แหละครับลงไป ใส่แค่อย่างเดียวเลยครับเพราะว่าผมซิมเบิ่งแล้วโอ้โหน้ำซอสนี่มันแซ่บแฮงครับ แต่เก่าหมูสามชั้นเขาสิใส่เป็นแบบว่าเส้นใหญ่ๆหนาๆเลยครับ แต่ผมก็บ่มีคือเก่าอีกแล้วล่ะครับ ผมมีเป็นแบบบางๆอยู่ในตู้เย็นก็เลยเอาอันนี้มาเลยครับ แล้วน้ำจิ้มเกาหลีนี่เฮาก็สิเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มผีสิงสูตรมั่วอีกครับ พี่น้องว่ามันสิกินได้บ่ครับ ผมใส่น้ำจิ้มสุกี้ลงไปสามช้อน แล้วก็ตามด้วยซอสหอย ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันงา แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อย ตามด้วยโคชูจังลงไปก่อนครับสองช้อน คันคนเกาหลีกำลังเบิ่งนี่ผมบอกเลยว่ามีกำหมัดแท้น้องมกมึงทำอะไรของมึงเนี่ยก็สิว่าเนาะ <laughs> ผมรู้สึกว่ามันบ่เข้มข้นผมก็เลยใส่ลงไปอีกสองช้อนครับ ตามด้วยบีบบักนาวลงไปอีกหน่วยหนึ่งครับ สุดท้ายผมก็สิเติมงาขั่วลงไป แล้วก็ตามด้วยบักพริกกับกระเทียมที่เราสับครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับน้ำจิ้มสูตรผีสิงของผมครับ โอ้โหบ่รู้ว่าสิกินได้ซ้ำบ่นะครับ <laughs> แต่ผมชิมเบิ่งแล้วครับรสชาติแปลกไหมถือว่าผ่านเลยครับพี่น้องแซ่บพร้อม เป็นหยังคือต้องเฮ็ดสูตรนี้ไว้เด้อครับย้านอีหนูน้อยกินโคชูจังดิบๆบ่ได้ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับข้าวแลงเฮามื้อนี้ โอ้โห เป็นไดครับเกาหลีของแท้เด้ครับนี่ อันยองฮาเซโยโอโลโซมากินข้าวแลงนำกันนะครับผมแต่แต่แม่พญาเฮาตื่นเต้นบ่ครับครับบ่เคยกินอันนี้เลยนี่ <laughs> อันอยู่สี่อันนี่ มันเป็นเครื่องเคียงดองสไตล์เกาหลีเนาะ แต่ต้องบอกเลยว่าสไตล์ผมกับอีหนูน้อยนี่บ่แม่นว่าคนมักกินของดองเด้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะครับสิมาเปิดประสบการณ์ใหม่สิมาเปิดใจลองเบิ่ง เปิดบักหม้อกระทะไฟฟ้าน้อยเฮาขึ้นครับ จากนั้นเฮาก็เอาบักสามชั้นที่เฮาหมักน่ะครับลงไปปิ้งไปย่างครับ ตามจริงเขาสิใช้แบบกระทะแบบใหญ่ๆนะครับแบนๆนั่นนะ อันเฮานี่ก็บ่มีอีกครับบ่มีจักแนวครับ อันใดที่แบบว่าเป็นไปตามสูตรต้นฉบับ <laughs> เฮามีอันใดเฮาก็ใส่ตามมีตามเกิดนั่นล่ะครับ ผมเห็นยามคนเกาหลีเขากินครับ เขาสิเอาบักกระเทียมนี่ลงไปย่าง แล้วก็เอาอีกกิมจินำครับลงไปย่าง ยามหมูใกล้สุกเขาก็สิเอาบักกรรไกรนี่ล่ะมาตัดงอเป็นไดครับ คือต้นฉบับคักบ่ยังว่ามื้อนี้สิเป็นคนเกาหลีก็ยังว่าครับนี่ยามกินเขาก็ต้องกินแบบว่าคืออารมณ์เมี่ยงบ้านเฮาอะ เอาผักเขียวๆมากางออก แล้วบัดนี้ก็เอาหมูลงไป เอาเครื่องเคียงลงไป อีหนูน้อยนี่ใส่หลายแนวแรงครับ ใส่ฮอดไข่กุ้งครับ นี่ครับที่เด็ดเฮาครับน้ำจิ้มสูตรผีสิงเฮาครับ บาดนี้ก็ม่วนๆๆโมมเข้าไปแล้วครับ อื้อหื อพอได้กินเข้าไปเท่านั้นละแม่พญาเฮาจากสิเป็นคนเกาหลีเฮ็ดหน้าคือยังคนสารคามทันทีเลยครับ ผมรู้นะตอนนั้นเลยว่ามันต้องมีอิหยังแปลกๆแท้ๆครับ ผมก็เลยบอกว่ามานี่เดี๋ยวผมสิขอซิมลองเบิ่งผมว่าคันอีหนูน้อยเฮ็ดหน้าแปลกๆนี่ให้รู้เลยครับว่ารสชาตินี่มันบ่ปกติแท้ๆครับ แต่ถ้าผมได้ลองซิมเข้าไปเท่านั้นล่ะครับพี่น้อง โอ้โหเฮ็ดหน้าแปลกๆได้จั่งใดครับ มันออกสิแซ่บครับ มันก็สิเป็นสไตล์เกาหลีนั่นล่ะครับ กินคู่กับบักอันนี้นะครับ บักต๊อกบกกีนี่นะรสชีสพร้อมบ่ได้ผมมักๆพอถ้าผมไล่ซิมทุกอันแล้ว ผมเลยรู้ครับว่าเป็นหยังอินน้อยต้องเฮ็ดหน้าแปลกๆนำเป็นญ้อนว่าตัวบักเครื่องเคียงของเกาหลีนั่นล่ะครับ อีหนูน้อยกินบ่ค่อยเป็นปานใดครับพี่น้องก็เลยแบบว่ารู้สึกมันแปลกๆครับ หลังจากพอแต่อีหนูน้อยรู้เท่านั้นล่ะครับบ่กินเครื่องเคียงอีกเลยครับ แล้วก็กินก็ยังแบบหมูกระทะปกตินั่นแหละครับ แล้วก็แซ่บพร้อมเด้ครับเพิ่นว่าพู้นแหล้วยกโป้ very good เลย ตัวซอสโคชูจังนี่เอามาหมักนี่โอ้ผมบอกเลยครับว่าแซ่บแรงแล้วแถมเอามากินเป็นน้ำจิ้มดิบๆเลยนี่ก็แซ่บคือกันครับ นึกว่าอีหนูน้อยสิกินบ่ได้ครับตอนแรกบาดใดนี่มักเลย เดี๋ยวเที่ยวหน้าผมสิพาอีหนูน้อยไปกินร้านที่เพิ่นแบบว่าขายสไตล์เกาหลีลองเบิ่งครับเราจั่งได้รู้ว่าเราเฮ็ดคือเพิ่นบ่นั่นนะครับ <laughs> มื้อนี้ก็นั่งกินข้าวอยู่สองคนอีกคือเก่านั่นล่ะครับ กินบาดใดนี่ต้องบอกเลยว่าท้องนี่แก่นกว่าหน้าผากตลอดครับพี่น้อง อิ่มบ่แม่นอิ่มธรรมดาเดะครับ อิ่มบักอย่างคัก น้องข้างๆห้องเพิ่นขี่รถมาพอดีครับก็เลยชวนเพิ่นกินมาเด้อครับกินข้าวเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ น้องเพิ่นก็บอกว่าจ้าว่าซั่นแล้วก็หัวเลยครับ <laughs> แล้วเมื่อคืนพวกผมก็ไลฟ์สดพร้อมบ่รู้ว่ามีผู้ใดทันบ่นะครับ